สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับก็มีสาระอะไรฝากกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าสโมสรอัลนัสเซอร์จากลีกซาอุดิอาระเบียกำลังที่จะประชุมเพื่อพิจารณาในการที่จะยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรให้กับสโมสรแมนยูเพื่อเป็นการปล่อยตัว bruno เฟร์นันเดสออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยแหล่งข่าวเบื้องต้นยังได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าดูเหมือนว่าสโมสรอัลนัสเซอร์เนี่ยจะทุ่มเงินมหาศาลในการเซ็นสัญญากับนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่พวกเขาแพ้สโมสรอัลฮิลาลในรอบชิงชนะเลิศเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ทำให้พวกเขานั้นต้องพยายามขยับและก็เคลื่อนไหวในการที่จะปรับปรุงและพัฒนาสโมสรให้เป็นสโมสรเบอร์หนึ่งของลีกซาอุดิอาระเบียและดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจับตามองนักเตะที่มีท่าทีว่าจะย้ายออกจากสโมสรของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นนักเตะของแมนยูอย่าง bruno เฟร์นันเดสและ casemiro ที่คาดว่าพวกเขาอาจจะย้ายออกจากสโมสรแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากการสร้างทีมของเซอร์จิมแรตคลิฟอาจจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของพวกเขาแต่ถึงแม้อย่างไรก็ตามถ้าหากสโมสรอัลนัสเซอร์ไม่สามารถเซ็นสัญญากับสองผู้เล่นของแมนยูได้แต่พวกเขาจะลองพยายามยื่นข้อเสนอเหล่านี้ให้กับสโมสรแมนยูพิจารณาเพื่อสโมสรแมนยูเปลี่ยนใจและขายนักเตะทั้งสองคนนี้ให้กับสโมสรอัลนัสเซอร์ในที่สุดนะครับเท่านี้ยังไม่พอนะครับก็ยังมีรายงานเสริมเพิ่มเติมที่ออกมาระบุว่าคริสเตียโนโรนัลโดกัปตันทีมอัลนัสเซอร์โทรไปชวนเพื่อนเก่าสองคนให้ย้ายมาร่วมทีมอัลนัสเซอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งและก็จะกลับไปแก้แค้นสโมสรอัลฮิลาลในฤดูกาลหน้าโดยเพื่อนเก่าสองคนที่โรนัลโดได้โทรไปหานะครับก็จะเป็น casemiro กองกลางชาวบราซิลวัยสามสิบสองปีของแมนยูและก็นาโชกองหลังวัยสามสิบสี่ปีของสโมสรเรอัลมาดริดที่เพิ่งจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปหมาดๆเมื่อกี้นี้ครับก็ยังมีการคาดการณ์กันไว้ด้วยนะครับว่าดูเหมือนว่าทั้งสองคนที่โรนัลโดโทรไปหาเนี่ยจะยังไม่ตอบรับปากนะที่จะย้ายมาเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียเพราะว่าพวกเขาเนี่ยยังมีความกระหายที่อยากจะเล่นในฟุตบอลยุโรปอยู่ถึงแม้ว่าสโมสรอัลนัสเซอร์จะพร้อมทุ่มเงินมหาศาลในการคว้าตัวพวกเขามาเล่นลีกซาอุดิอาระเบียก็ตามนะครับอ่ะพูดมาซะยาวเลยนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโนเขาออฟไซด์แล้วก็มาราก้านะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนมาเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟุตบอลอิตาเลียนที่ออกมารายงานว่าสโมสรยูเวนตุสจริงจังกับการเซ็นสัญญาของเมสันกรีนวูดในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นอย่างมากโดยสโมสรยูเวนตุสมองว่าเมสันกรีนวูดจะเป็นนักเตะคนสำคัญในการสร้างทีมของพวกเขาในฤดูกาลหน้าซึ่งสาเหตุที่ยูเวนตุสคิดว่าเมสันกรีนวูดจะเหมาะสมในการสร้างทีมของพวกเขาในฤดูกาลหน้านะครับก็เพราะว่าในช่วงเวลาที่เมสันกรีนวูดถูกยืมตัวกับสโมสรเกตาเฟ่เนี่ยเมสันกรีนวูดสามารถทำผลงานได้ดีอย่างสม่ำเสมอทางยูเว่เนี่ยก็ได้เก็บตัวเลขเอามาวิเคราะห์แล้วแล้วก็เห็นควรว่าเหมาะสมที่จะเซ็นสัญญากับเมสันกรีนวูดในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ถึงแม้อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าสโมสรยูเว่สามารถแต่งตั้งตีอาโกมอสตาเป็นโค้ชคนใหม่ของเขาได้เมื่อไหร่เนี่ยดีลของเมสันกรีนวูดก็อาจจะต้องหยุดชะงักและก็ต้องมีการพิจารณาใหม่อีกทีโดยในการพิจารณาใหม่ในครั้งนี้ตีโอโกมอสตาจะเป็นคนมีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะเลือกเมสันกรีนวูดเข้าสู่สโมสรยูเวนตุสหรือไม่เนื่องจากว่าพวกเขาต้องวิเคราะห์องค์ประกอบในการสร้างทีมและต้องคำนึงสไตล์การทำทีมของตีโอโกมอสตากับยูเว่ในซีซั่นหน้านะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากโอโจโกสื่อของโปรตุเกสที่ออกมารายงานว่าในช่วงซัมเมอร์นี้สโมสรแมนยูอาจจะใช้ความพยายามครั้งยิ่งใหญ่ในการเซ็นสัญญากับเจ้าเนเวสกองกลางของเบนฟิก้าในตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อเอามาทดแทนตำแหน่งของ casemiro ที่จะย้ายออกจากสโมสรแมนยูหลังจากได้ข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าสโมสรแมนยูอาจจะเจออุปสรรคในการเซ็นสัญญากับเจ้าเนเวสเพราะว่าไม่ใช่สโมสรแมนยูแค่สโมสรเดียวที่สนใจนักเตะรายนี้ทั้งนี้ยังมีสโมสรลิเวอร์พูลสโมสรปารีสและก็สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต้องการจะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้อยู่เช่นกันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก วี อาร์ Palace นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรคริสตัลพาเลซมีความกระตือรือร้นในการอยากจะเซ็นสัญญากับโซเฟียอัมราบัตหากสโมสรแมนยูไม่เปิดใช้ออปชั่นในการเซ็นสัญญาถาวรกับเขานะครับโดยแหล่งข่าวเบื้องต้นนะครับก็ยังได้อธิบายเพิ่มเติมว่าดูว่าในตอนนี้สโมสรแมนยูเนี่ยจะมีหลายทางเลือกสำหรับโซเฟียอัมราบัตว่าพวกเขาจะทำอย่างไรหนึ่งก็คือว่าอาจจะส่งโซเฟียอัมราบัตกลับสู่ฟิอออีกครั้งสองก็คืออาจจะยืมอัมราบัตอีกหนึ่งฤดูกาลและหากอัมราบัตหมดสัญญากับฟิออพวกเขาก็จะเซ็นสัญญาแบบฟรีค่าตัวในที่สุดส่วนในทางเลือกที่สามก็คือว่าสโมสรแมนยูจะเปิดใช้ออปชั่นในการเซ็นสัญญาถาวรกับโซเฟียอัมราบัตแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้พวกเขายังไม่ได้ตัดสินใจใดทั้งสิ้นเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาถาวรกับโซเฟียอัมราบัตนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากมาร์ตินซิกเลอร์ผู้สื่อข่าวจากเดอะไทม์ที่ออกมารายงานว่าทั้งสโมสรแมนยูและก็สโมสรนิสเนี่ยสามารถไปเล่นในยูโรปาลีกได้และในขณะที่สโมสรแมนซิตี้กับสโมสรกิโรนาเนี่ยก็สามารถไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เช่นกันโดยสาเหตุที่สโมสรแมนยูและสโมสรนิสได้รับอนุญาตให้ไปเล่นในรายการยุโรปได้นี้ก็เพราะว่าหน่วยควบคุมทางการเงินของสโมสรอย่าง ซี เอฟ ซี บี เนี่ยได้เข้าใจถึงบริบทการเปลี่ยนผู้ถือหุ้นคนใหม่โดยสโมสรแมนยูและสโมสรนี้เนี่ยก็มีช่วงเปลี่ยนผ่านในการถือหุ้นนั่นก็คือเซอร์จิมและคีฟเข้ามาซื้อหุ้นที่สโมสรแมนยูและก็ยังมีการเปลี่ยนผ่านการถือหุ้นที่สโมสรนี้อีกด้วยนี่ก็เลยทำให้สโมสรแมนยูและสโมสรนี้ได้เข้าไปเล่นในรายการยุโรปในสุดถึงอย่างไรก็ตามหน่วยงาน ซี เอฟ ซี บี จะไม่อนุญาตให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีกได้ในซีซั่นต่อไปโดยจะอลุ่มอล่วยให้แค่ซีซั่นนี้เท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากสตีฟไรสโตนนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของ garnacho ที่จะไปเล่นในรายการโอลิมปิกที่ปารีสซึ่งในวันอาทิตย์ที่ผ่านมามีรายงานว่าทีมชาติอาร์เจนตินาได้บอกว่าสโมสรแมนยูปฏิเสธให้ garnacho มาเล่นในรายการโอลิมปิกที่ปารีสแต่ความจริงก็คือว่าสโมสรแมนยูยังไม่ตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายเกี่ยวกับ garnacho ในเรื่องนี้เลยเนื่องจากพวกเขามีหลายเรื่องที่ต้องให้คิดให้ตัดสินใจและเรื่องของ garnacho ยังไม่ถึงคิวนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากสกายสปอร์ตนะครับที่เรามารายงานว่า eriktenhag หวังว่าจะได้รับคำตอบในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับอนาคตของเขาที่แมนยูโดยเขาหวังว่าจะได้รับคำตอบในเรื่องนี้เร็วที่สุดเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสโมสรในการสร้างทีมในซีซั่นต่อไปนะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ